楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
โอ้ ไข้หวัด สองพันเก้า น่ากลัวนะครับคุณฟูจิ
น่ากลัวมากครับคุณไทเกอร์
ครับผมนี่ระบาดกันเพียบเลยครับนี่ตายเยอะใช่ไหมครับเซโดครับ
ครับผมเนี่ยกำลังระบาดเนี่ยน่ากลัวนะ
ใช่ไหมครับน่ากลัวครับ
น่ากลัวมากครับ
อืม
เพิ่มเสียงครับ
น่ากลัวมาก
ตอนนี้ต้องต้องป้องกันนะ
ใช่ครับ
ถ้าป้องกันได้จะดี
แล้ว แล้วคุณไทเกอร์มีอะไรป้องกันไหมครับ
อ๋อต้องหาซื้อหน้ากากอนามัยมาใส่กันแล้วมั้งครับมีกันยังครับเนี่ย
อ่าฮะ ก็ยังไม่มีครับ
ยังไงยังครับ
โอ้ไม่อินเทรนด์แล้วว่าคุณผมมีหน้ากากอนามัยของตัวเองนะ
คุณมีแล้วเหรอครับ
เหรอครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับผม
ไหนครับ
อยากดูไหมครับอ่า
อยากดูครับ
ฮึบฮึบฮึบ อึ๊บนี่เลยครับพังหน้ากากอนามัย
โอ้
ฮะ
ของผม
ฮะ
ใส่ดูครับใส่ดู
โอ้เนี่ยเหรอ
ฮึบ
หน้ากากอนามัย
ว้า
อ้าว
เป็นไงครับ
หน้ากากอนามัย
หน้ากากของผมเท่ป่ะ
ทุเรศนะครับ ไซเตไซเตนะครับ บ้านะครับบากะบากะนะครับ ทะลึ่งนะครับสเกเบะสเกเบะครับ ไม่ไหวแล้ว
อ๋อนี่ไม่
เสียโดไม่ไหวเลย
ไม่เท่จริงเหรอครับ
โอ้
อันนี้
ลองใส่ไหมครับผม
มันอนามัยมากเลย
ผมให้ยืมใส่ครับ
อ่ะอันนี้อนามัยส่วนบุคคล
ผมให้ยืมใส่ครับ
อนามัยส่วนบุคคลแล้วมั้งฮะ
อ๋อ
นี่
ตามสบายเลยครับ
เสียเสียโดเราทำไมครับ
ตามสบายเลยครับ
ใส่แล้วด้วยนะครับหอม
อ่าไหนไหนครับอ่า
ทุเรศ ไซเต ไซเต บ้า บากะ บากะ ทะลึ่ง สเกเบะ สเกเบะ 楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส